สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ก็อยู่กับเลนที่ร้าน JSPRO นะคะ ตอนนี้ค่ะเลนก็อยู่กับรถ MG EP นะคะ วันนี้นะคะลูกค้าเข้ามาทำอะไรบ้างเนี่ยเลนจะอธิบายให้ฟังค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ ก็นี่เลยลูกค้านะคะเข้ามาเปลี่ยนไฟนะคะ แอล อี ดี นะคะ เป็นของ gpne นะคะ รุ่น อาร์ สาม ค่ะ รุ่นขายดีของทางร้านเลยนะคะ ในตัวของรถ MG EP แล้วก็ต่อไปเนี่ยจะมีเป็นตัวฟิล์มใสกันรอยภายในทั้งคันค่ะ แล้วก็มีเฉพาะจุดเป็นตัวเบ้ามือจับแบบนี้ค่ะ ทั้งสี่บานประตูเลย อ่า เดี๋ยวให้ดูกันใกล้ๆแบบนี้เลย ฝาท้ายไฟฟ้าแล้วก็เซ็นเซอร์เท้าเตะ เดี๋ยวข้างในนะคะ นี่เลยจะให้พาดูฟิล์มภายในแบบทั้งคันค่ะ จะมีตั้งแต่หน้าจอนะคะคอนโซลแอร์คอนโซลเกียร์ค่ะ แล้วก็แผงประตูเบ้ามือจับนะคะ พวงมาลัยนะคะ นี่เลยแล้วก็ เรือนไมล์ push start นะคะ นี่เลยติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้ว ตัวนี้ก็ติดเป็นฟิล์มใส ที พี ยู นะคะอ่ะเดี๋ยวเดนจะพาดูตัวฝาท้ายไฟฟ้าค่ะ ฟังก์ชันแรกนี่เลยค่ะ จะเป็นปุ่มเปิดปิดนะคะ อยู่ข้างคนขับนะคะ เมื่อเราเปิดไฟหน้าหรือไฟหรี่ก็จะมีไฟสีแดงแบบนี้ติดขึ้นมาค่ะ ตัวนี้เราสามารถสั่งงานได้ทั้งเปิดและปิดเลย อ่า ตอนนี้ฝาท้ายก็เปิดขึ้นมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันต่อเลย อ่า นี่นะคะจะเห็นได้ว่าเก็บงานเรียบร้อยสวยงามค่ะ สายไฟที่ก็จะร้อยเข้าที่เดิมทุกจุดแบบนี้เลยนะคะ อย่างที่เห็นงานคุณภาพงานพรีเมียมแน่นอนค่ะ ฟังก์ชันต่อไป นี้ค่ะ สั่งปิดได้ ค่ะ กดแค่หนึ่งครั้ง สังเกตได้ว่าฝาท้ายเนี่ยนะคะ ก็เวลาปิดจะเบาและนิ่มประมาณนี้เลย และปุ่มเปิดเดิมค่ะ ก็ยังใช้งานได้เหมือนเดิมเลย แค่กดบีบแบบนี้ค่ะ ไม่ต้องดึงหรือกระชากนะคะ นี่เลย แบบนี้ อ่า และฟังก์ชันต่อไปนะคะ ก็จะเป็นตัวรีโมทค่ะ นี่เลยเราใช้เป็นตัวรีโมทเดิมนะคะ ไม่มีการตัดต่อดัดแปลงนะคะ อ่า แบบนี้เลย สั่งงานได้ทั้งเปิดและปิดนะคะ เพียงแค่กดแช่ไปที่รูปเปิดฝาท้ายค่ะ อ่าเดี๋ยวเรนจะมากดเปิดกันให้ดูอีกครั้งหนึ่ง นี่นะคะ ฟังก์ชันสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นตัวระบบเซ็นเซอร์เท้าเตะค่ะ อันนี้ก็จะอยู่ตรงกลางเลยนะคะ ก็สามารถสั่งงานได้ทั้งเตะเปิดแล้วก็เตะปิดค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเตะปิดกันให้ดูนะคะ นี่นะคะ เตะง่ายมากๆเลยนะคะ แล้วก็เร็วด้วยนะคะ เซ็นเซอร์ทำงานเร็วมากๆ อ่ะ เดี๋ยวเรนจะมาเตะเปิดกันอีกครั้งหนึ่ง นี่แบบนี้ และที่สำคัญนะคะขาดไม่ได้เลยก็จะมีระบบ safety นะคะ เป็นกันหนีบนะคะ เดี๋ยวเรนจะมา test ให้ดู แบบนี้ค่ะ อ่า อ่า แบบนี้นะคะ เป็น safety ในฝาท้ายไฟฟ้าค่ะ ที่ลูกค้าจะได้ไป ก็จะมีทั้งหมด สี่ ฟังก์ชัน ก็คือเปิดปิดหน้าคนขับ เปิดปิดที่ฝาท้าย เปิดปิดด้วยรีโมท แล้วก็เปิดปิดด้วยระบบเซ็นเซอร์เท้าเตะค่ะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่สนใจนะคะ ในรถ MG EP นะคะ ก็สามารถทักมาสอบถามกันได้เลย ไม่ว่าจะเป็นฝาท้ายไฟฟ้าพร้อมระบบเซ็นเซอร์เท้าเตะ หรือว่าจะเป็นฟิล์มใสกันรอยนะคะ หรือว่าฟิล์มกรองแสง หรือว่าสินค้าอื่นๆอีกมากมายนะคะ ก็สามารถทักเข้ามาสอบถามกันได้ที่เพจ JSPRO ค่ะ หรือว่าจะเป็นเพจฝาท้ายไฟฟ้า พี ทู เอ็ม Auto Shop by JSPRO หรือว่าจะเป็นช่องทาง Line Official นะคะ แอดตัว JSPRO นะคะ ก็สามารถเข้ามาสอบถามกันได้เลยสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณค่ะ